Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับช่อง my dewey เก่งแล้วนะคะ คลิปในวันนี้นะคะเรานะคะก็พาทุกคนค่ะมาดูเออรูปในอัลบั้มของเราว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับใครที่เห็นแบบเครื่องของเรานะคะ แบบเป็นแบบเป็นเส้นๆนะคะ ก็คือแบบแบบเครื่องเราแบบมันอาจจะพังเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมนะคะแบบตอนแต่ว่าเออแต่ว่าตอนแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีเวลาซ่อมค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนค่ะมาดูกันเริ่มเลย คือแบบอันนี้นะคะแล้วก็แท็กพี่พร้อมเป็นนะคะ อันนี้ก็คือ instagram พี่พร้อมนะคะ ก็คือ P P R O M X X แล้วก็ underscore นะคะ ก็สำหรับเราใครที่ติดตามเราก็ติดตามได้นะทุกคนอ่ะเริ่มเลย ก็คือคุณพร้อมมาดูสตอรี่เราคือแบบ คือเราแท็กพี่พร้อมแล้วเราก็แท็กด้วยว่าพี่พร้อมเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็แท็กพี่พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คือพี่พร้อมมาดูนะคะ คือแบบอันนี้นะคะเรานะคะก็แท็กนานแล้วนะคะ แต่พี่พร้อมก็เพิ่งมาดูเนาะอ๋อไม่ใช่ก็แท็กนานแล้วนะนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งมาอัดคลิปให้ทุกคนดูและเดี๋ยวเราจะดูอันที่สองนี่ เราพิมพ์ว่าหล่อมากๆ แล้วนี่ทุกคนนี่ พี่พร้อมมาดูคือแบบขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ที่มาดูขอขอบคุณมากๆค่ะ คือแบบขอบคุณแบบขอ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 อยากจะขอบคุณเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรานะคะก็อัปเดตเครื่องนะทุกคนแล้วเครื่องของเราก็กลายแบบเป็นแบบเวอร์ชันใหม่นะนะทุกคนนี่เป็นเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเครื่องเวอร์ชันเก่านะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน และอันนี้คือเราแท็กพี่ดังกับพี่จุงนะคะ อุ๊ย เอาขนมให้พี่เรากินหรออย่างนี้นะคะ ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็อาจจะมีน้องเข้ามากรีดนะทุกคนโอเค อันนี้ก็คือแบบพี่จุงตัวจริงนะคะ คือแบบมาดู โอ๊ย ถ้ามีเสียงอะไร ถ้ามีเสียงอะไรกรีดๆก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะแบบมีเสียงน้องกรีดนะทุกคน อัน อันนี้ โอ๊ย ก็อย่าไปสนใจนะทุกคน ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ดังกับพี่จุงมาดูทุกคน คือแบบ อะไรก่อน พี่แดงกับพี่จุงมาดูอะทุกคน คือแบบ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว คือแบบหนูขอบคุณพี่มากนะ คือแบบเราอะแท็กพี่ดังหลายรอบมากนะทุกคน อ่ะ อันนี้มันไม่ใช่รอบแรกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาให้ดูกัน อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเออ เราแท็กจุงดังว่าแอบจิ้มแก้มพี่เราหรอ แล้วเราก็แท็กไป คือแบบสองคนมาดูนะคะ อุ้ยพี่ดังกับพี่จุงก็แบบกล่าวงามๆเลยนะคะ ว่าที่มาดูเราอย่างนั้นทุกคน คือแบบอะไรก่อน คืออันนี้ก็นานเหมือนกันนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบพี่จุงมาดูมาดูมาดูคนเดียวนะ อันนี้คือแบบอันนี้กันนะ แต่ว่าพี่ดังก็เพราะพี่ดังยังไม่มาดูทุกคนก็ อันนี้ก็คือพี่ซีนะคะ ก็คือเราแบบไปแท็กพี่ซีกับหมอจิมมี่ แต่ว่าหมอจิมมี่ไม่ดูเลยทุกคน เนาะเออนะจ๊ะ อันนี้ก็คือพี่ซีนะคะ พี่ซีทาวินันที่เล่นรักสลับโลกนะคะ อันนี้ก็อย่าไปสนใจทุกคนอะ อย่างต่อไปนะคะ อันนี้คือแบบ คืออันนี้เราแบบไปกรีดใส่หูแม่แตกแล้วหนึ่ง คือแบบอันนี้นะคะ คืออันแรกที่เราแท็กพี่ดังนะทุกคนแล้วแบบ พี่ดังมาดูเนี่ย ทุกคนดู พี่ดังตัวจริงนะคะนี่ ดังนะทุกคนแบบนี้นะ คือแบบเราแบบ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว คือตอนนั้นเราแบบอยากจะร้องไห้แบบ <gasps> โอ้คือแบบเรากรีดกรีดกรีดว่านแตกแล้วแบบ ขนาดคนเข้าบ้านยังได้ยินทุกคนคือแบบ คือแบบเราไม่ไหวแล้วนะทุกคนเนี่ยดูแบบพี่ดังมาดูเราอะทุกคน ก็เครื่องมือถือเราอาจจะพังนะคะ ก็คือแบบมันมีเส้นเส้นขึ้นมาก็ต้อง เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมนะทุกคนว่าเราจะไปซ่อมนะทุกคนโอเคนะ อ่ะอันนี้คือเราอัปเดตโทรศัพท์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กด ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดตาม แล้วก็กด subscribe กับช่อง my dewey นะคะ อย่าลืมบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ชมใหม่ทุกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ